สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ได้มี งานทำอีกแล้วครับ ก็คือเมื่อเช้าหากุญแจรถไม่เจอครับ จะไปโรงพยาบาลแล้วหาไม่เจอกำลังงงๆว่าไปเก็บไว้ที่ไหนครับ ก็เลยต้องนั่งแท็กซี่ไปโรงพยาบาลแล้วเสร็จแล้วอะเจ๊ป๋องก็โทรมาบอกว่าอ้าวกุญแจขวัญอยู่ที่ประตู คือตอนที่ไปทริปกับที่เพิ่งกลับมาเนี่ยฮะกำลังคุยกับป๊อปเลยว่าเออจริงๆอะเราน่าจะทำกุญถ้าเผื่อเราทำกุญแจหายอะทำสำรองอะจะมีช่างมาเลยอะคิด 2,000 แต่เป๋าอะ เข้าไปถามที่ชมรมฟอร์ดอะมีใครทำกุญแจสำรองกับรีโมทไหมเขาก็มีมาติดเราก็เลยติดต่อไปก็ปรากฏบ้านช่างอยู่รังสิตเราก็เลยวันนี้ก็เลยโทรเรียกป๊อปไปว่าป๊อปว่างไหมสัก 3-4 ชั่วโมงไปทำกุญแจกันหน่อย ก็นี่ป๊อปก็เลยโอเคโอเคเดี๋ยวป๊อปขับรถมาจอดบ้านเป๋าแล้วก็ขับรถเป๋าไปทำกุญแจที่รังสิตครับ <laughs> พูดถึงก็มาแล้ว เอ้า จอดเลยครับนี่ถอยจอด ผ่านมาแล้วครับแสบซวงก๋วยเตี๋ยวเรือตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะป๊อป
คลองสองป่ะถามน้อง
น้องร้านอยู่เรียกตรงนี้เรียกว่าอะไรอะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ คลองสองเหรอ คลองสอง คลองสองของหลวง นี่นะครับแวะมาได้ครับอร่อยมากไม่น่าเชื่อ เสียดายครับรีบไปครับ ก็มาทำ กุญแจให้ฟาโรนะครับ นี่ครับ คือที่นี่เขาสามารถทำกุญแจแล้วก็รีโมทเลยโดยที่ว่าลูกเพจจาก เว็บเขาแนะนำมาว่าคุณใหม่ทำตรงนี้คือแฟนคุณใหม่ก็สามารถทำได้นะคุณใหม่จะอยู่เสาร์อาทิตย์แล้วแฟนคุณใหม่ก็อยู่วันธรรมดานะครับนี่ครับ อ๋อได้ค่ะ นี่นะครับแล้วก็สามารถทำแล้วก็มีกุญแจให้เลือกนะครับ ของเป๋าว่าทำเป็นรุ่นเก่า คือเป๋าถนัดรุ่นเก่าๆเป๋าเบเบก็คือรุ่นเก่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นเก่ากับรีโมทนี่ฮะเป็นรีโมทนี่ฮะเป็นเซตนี้ฮะ นี่ส่วนถ้าชอบแบบพับก็สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆก็คือมีให้เลือกอย่างนี้ฮะแบบพับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ชอบแบบไหน ลองดูได้นะครับนี่โอ้เจ๋งเลยอ่ะ คุณแฟนคุณใหม่จะอยู่วันธรรมดาก็อยู่ 9 โมงถึง 5 โมงเย็นนะฮะติดต่อได้เข้ามาได้มีเครื่องมือเครื่องไม้พร้อมหมดเลยนะครับ ขากลับเราก็ แวะกิน บราวน์ชูการ์นะครับเพราะป๊อปบอกว่าติดใจฮะมาเมื่อวานกับหมอแล้วรู้สึกว่ามันโอเควันนี้เราก็เลยมากินดูว่ามันจะสมคำเล่ารือไหมอ๋อนี่คือ user choice ด้วยนะครับ ถึงก็แบบว่าแก้วสองเลยล่ะอุ้ยนี่ เยอะว่ะ ดื่มด่ำอันนี้เป็นไงบ้างป๊อป
นะ
เป็นไงบ้าง
อะไร
เนี่ย
ดี
ดีดีหมดอ่ะ
ชาเขียว
อืม
อะไรนะ
อืม
ดีอะไรนะที่วันนั้นเรากินกันที่มันเป็นไอติมเป็นไอติมแล้วราดราดราดอ่ะ
มัทฉะเหรอเป็นไร ไอติมอ๋อปิงชู
เป็นเหมือน เออเป็นปิงซูชาเขียวอร่อยมากนั่นแหละมัทฉะมัทฉะ
อืมเหรอ อืม
เสร็จแล้วก็บอกว่าก็สั่งอันนี้แล้วบอกก็ใส่
อันนี้ก็ผ่านอันนี้ก็ผ่าน
กินกาแฟไปแล้วแก้วหนึ่งอ่ะ
อันนี้ก็เติมไซรัปเหรอความหวานแล้วแต่
อย่าเพิ่งเติมเปล่าอย่าเพิ่งเติม เขย่าก่อนแล้วค่อยกิน
อืม
เขย่าก่อน
ให้มันละลายไปแล้วกัน
ใช่ให้มันค่อยๆละลายแล้วปรากฏ
อืม
บอกว่านั่งกินแล้วแตงก็กิน
ทางเลือกครับสำหรับการนัดเจอคราวหน้านะครับร้านBrown Sugar ครับ อาหารใช้ได้เครื่องดื่มใช้ได้นะครับ ที่จอดรถโอเคอยู่ พื้นที่บอกว่าก็โอเคนะมีมุมมีอะไรที่แบบว่า นั่งหลายๆคนแล้วก็นั่งเสวนาปราศัยเนี่ยครับ นี่โต๊ะจองกันเลยดีไหมครับเนี่ยโต๊ะจอง นั่งเมาส์มอยได้ครับ อืม มุมซ้ายตรงนั้นครับมุมล่าง แต่เสียงเราอาจจะดังแต่ก็ได้อยู่นะ อาหารดีเครื่องดื่มโอเคที่จอดรถได้ อยู่แค่ว่า location มันจะไกลสำหรับเพื่อนๆไหม Brown Sugar ลองพิจารณาดูนะครับ เราก็ <laughs> เอาใส่ห่อขนมถ้วยที่เราแล้วมันมีพิซซ่ารองใบตองเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะน่าจะไปทำนะนี่ได้ไอเดียเลยป๊อป พิซซ่าถ้าเขาห่อใบตองอ่ะแม่งโคตรไทยอ่ะและแม่งโคตร art อ่ะใช่ป่ะ เจ๋งอ่ะ เออ ป๊อปก็สนับ
อ๋อยังไม่ถ่ายใช่ป่ะ
คือไม่คือป๊อปสนับสายไปแล้วคือป๊อปสนับสนุนว่าเราไม่ต้องให้เขาห่อกลับเราจะได้เปลืองทรัพยากรนะ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้แทนพอดีมากเลยอ่ะดีงามอ่ะป๊อป
บางที
อืม โอเค เนี่ยนะคะพิซซ่ารองด้วยใบตองผมว่าเป็นไอเดียที่ดีนะครับแนะนำครับเผื่อเพื่อนๆอยากนำไปใช้นะครับสวัสดีครับ